กรูดดีซีเอที่ดินทำเลทองสวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแปลงที่ดินของจังหวัดลพบุรีอีกสักหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้อยู่อำเภอโคกสำโรงนะฮะ ตำบล อ้าวตำบลวังเพลิงครับ แปลงนี้ก็ เจ็ดไร่แปดสิบกว่าตารางวานะครับ อ่าแล้วก็อยู่ไม่ไกลความเจริญนะครับ อยู่ใกล้ชุมชนนะฮะ แปลงนี้ไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับ อันนี้ก็จะแยกจากถนนสุรนารายณ์นะครับ เข้ามาถึงที่ดินก็ตีซะประมาณ ห้ากิโลได้ครับ ไม่เกินนี้ฮะ นี่ครับถึงทางแยกแล้วครับ แยกจากถนนสี่เลนนะครับ เป็นสองเลนเข้ามาเป็นถนนลาดยางนะครับ แล้วก็มาแยกเป็นถนน คอนกรีตนะฮะ เข้าไปในนี้อีกประมาณห้าร้อยกว่าเมตรนะฮะก็จะถึงแปลงที่ดินแล้ว ที่ดินแปลงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นนสสี่จนะครับโฉนดครุฑแดงนะครับ ก็เหมาะกับ อยู่อาศัยและก็ทำเกษตรนะครับ แปลงกำลังดีนะครับเจ็ดไร่นะฮะ เดินทางจากกทมก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงถึงสองชั่วโมงครึ่งครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีเลยครับ ดินก็อุดมสมบูรณ์ดีมากนะครับ เป็นดินดำนะครับ ด้านหลังก็ติดภูเขานะฮะ ด้านข้างสองฝั่งก็ซ้ายขวาก็ จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์นะฮะ นี่พี่เจ้าของนะฮะวันนี้พามาชมแปลงนะฮะ รูปแปลงก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ ด้านหน้านะกว้างติดถนนคอนกรีตนะครับห้าสิบเมตรนะฮะ ลึกเข้าไปประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าเมตรได้นะครับ พิเศษสุดครับช่วงโควิดนะครับเจ็ดไร่แปดสิบตารางวากว่าๆนี้ เราตั้งราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับ มีโปรโมชั่นนะครับแถมบ่อบาดาลให้หนึ่งบ่อนะครับเพื่อทำเกษตรนะฮะ สำหรับท่านที่สนใจนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สอง เก้า ห้า สี่ หก หนึ่ง เก้า นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอฝากแปลงที่ดินของจังหวัดลพบุรีนะครับให้พิจารณากันอีกสักหนึ่งแปลงนะครับ สุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ